นี่ส้มเมืองสูตรอีแม่แต่ก่อนเนาะ
โอ้นักขนาดเนาะเนี่ย
มะมู
กิโลร้อยแปดสิบ
จิ้มพิเศษ
คนละอย่างอันนี้ข้าวควบอันนี้น้ำหนัง
อ๋อ
หอมๆเลยเนาะ ครับผม ใหญ่ขนาดเนาะ สวัสดีการนัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ทักทายคนที่ยังสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้พามาแอวกาดนัดยามเย็นประมาณมีประมาณบ่ายสาม
ครับ ครับ
ถึงทุ่มปกกันเนาะเพราะว่าตลาดคึกคักตลาดใหญ่นะคะ
โอ้โห
ข้ามอำเภอมาเลย เอ้ย ข้ามตำบลมาเลย
ครับ
เราอยู่ตำบลปาเมียเราข้ามมาตำบลแม่โป่งเนาะมาแอวพอของกินพื้นบ้านช่วงนี้เนาะ
อยู่ อยู่ใกล้ๆกับวัดเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่า
วัดแม่โป่ง
อลังการงานสร้างคึกคักมากนะวันนี้มีทุกวันอาทิตย์นะครับ
ทุกอาทิตย์คึกคักมากหรอ
ครับ นี่ไง
อยู่หน้าวัดแม่โป่งเลยค่ะวัดสวยๆเลย
วัดแม่โป่งนะครับ
น่าจะมีงานวัดเลยนะเนี่ย
มันจะมีงานวัดเนาะ แต่ว่าเรามาเดินดูของกันดีกว่าด้วยงบกี่บาทเลย
สามร้อย
สามร้อยบาทจะได้อะไรบ้าง <laughs> โอ้ดูดูคลาสสิกมาก
แม่ สามร้อย
ครับป่ะข้ามถนนมีดูรถด้วย
สามร้อยบาท
นี่สามร้อยบาทใช่ไหม ดูว่ามีอะไรเอ่ยนี่ดู โอ
สามร้อยบาทมีอะไรบ้างโอ้โห
้ เดินมามีของขายหนังหมู
ไส้นึ่งเนาะ
ไส้นะครับ
น้ำหวาน
แค่นี้นะเจ้าขนมลำๆนะเจ้า
ครับ
ขนม
ครับ
ขนมทอดใหม่ๆ
ลำๆเลยเนาะ
ขนมทอดใหม่ๆนะเจ้า
ประเทศฝนบะตกเนาะ
แต่ก็เริ่มมืดแล้วนะ
เอาได้ก็ออกมาซื้อน้ำเนาะ
ครับ ขายหลายอย่างครับ
ตลาดคึกคักมากเลย
ใช่คนมาเดินตลาดเยอะมากเลยนะครับ
กินค่ะนึง
ครับ
เนี่ยไปต้มมาตัวเนี่ย
ครับ
อ้าวอยากกินยังซื้อ
ครับ
อ้าวฝนมาแล้วเหรอ
อ้าวอย่าเพิ่งมาใจเย็นๆ <laughs> ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะป่ะ
กินพื้นบ้านนะ
มีอะไรอีก
เออเขาน่ารัก
กล้วยเบรกแตก้
โอ
มีอ๋อโทนเน่าเนาะ
เจ๊ข้าวต้มไปละ
คาราทรงเครื่องครับ <laughs> โดนนิดนึงครับ
อันนี้ขายของหวานโอ้ค่อยๆเดินไปทีละฝั่งเนาะ
<laughs> ครับ
ของหวาน
ของหวานก็มีนะครับ
ของหวานเจ้า ของมุ่นอร่อยอร่อย
ครับ
ของมุ่นร้อยลอยร้อยลอย
เดี๋ยวโดน
<laughs> เมื่อกี้พอดี น้ำค้างอยู่บนเต็นท์นะ <laughs> หลังคาเต็นท์แล้วก็ลมพัดมาน้ำก็เลย
แม่ ต้ม โดนเนาะโดนหน่อยนี่
หก ครับนิดนึงครับไม่เป็นไรอ่ะ
เขาจะเตียว ค่อยๆเลาะไปเนาะ
ครับรอบไป
ตรงนี้ก็น่าสนใจตรงนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
ข้ามไฟเห็นเนาะ จีนจีนแดง ห่มจีนก่อนขยะก่อน
ไปไปดูก่อน โอ้คนมาเที่ยวกันนัดเยอะมากนะเนี่ย
หมูจิ้น
ครับ
จิ้นควายเนาะ
อันนี้จิ้นกับหมู
หมู
เจ้า
ครับ
เออดู
จี้ส้มอันนี้
ที่โซเปิ้ล
จินส้มเนาะ
นอนใหญ่เนาะ
จี้ส้มเมือง
ครับ
จี้ส้มเมืองสูตรอีแม่แต่ก่อนเนาะ
จินส้มเมืองสู่
สูตรสมัยก่อน
เจ้า
สมัยก่อน
คนแต่งกำนักเลยเนาะ
เออ
ครับ
โอ
จะเกณฑ์เปิ้นจะเกณฑ์จะจะขายจะแยะ
้ เจ้ากินส้มเหมาะ
<laughs> ครับผมครับ
จี้ส้มเมืองบัดใส่ไอ้บัดใส่ผงอะไรอย่างสักอย่างอะ
เลย เจ้าเวลาซื้อ
ธรรมชาติ
มันขายเป็นห่อกะถ้วยสิบบาท
ถ้วยสิบบาท ถ้วยสิบบาท
อ๋อถ้วยสิบบาท
เจ้า
ขอบคุณครับ
ใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
กันราคาไปดูกันนะเจ้า
ครับ
เลาะหอกำ
ห่อนึ่งไก่เมือง
โอ้
เจ้าข้างทองสวยๆเลย
ฟักทองลูกโตๆนะครับ
ฟักทอง
อ่ะ
หม้อเลยลูก
ครับ
นะหมูหวก
อีหัวก็กุ้ง
กุ้งเนี่ยไหนมาแม่
จะกุ้งเขาใส่บอกอะลูก
ใส่บอกอันนี้มา
ครับ
ใส่บอก
ต่อได้เจ้า
ห้าบาทเจ้า
ผักชีต้นหอมพริก อ๋อโคกก็มี รถด่วนเนาะดูดิ
รก รถด่วนอันนี้จิกกุงโอ้โห
ที่กรุง
ค่ะอันนี้กวาง
มากวาง
มีจิกกุงมีด้วงกวางเลย
โอ้มีทุกอย่างนะตลาดนี้เนาะ
โอ้
โอ้โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนนะมีหลายอย่างแต่
หลายอย่าง ใช่ อุดมสมบูรณ์เนาะ
เจ้า
ครับ
ในร้านนี้มีทุกอย่างเลย
<laughs> ขอดูก่อนนะครับ
ครบครันครบครัน
ไป
แม่ค้าก็เตรียมการฝนมาเรียบร้อย
ครับ
ทุกร้าน
แต่ตอนนี้มันมืดนะครับ ลัดเลาะกันไป
ลัดเลาะลัดเลาะ เมี่ยงก็มี ผักแว่นก็มี ผักแว่นงามงาม งามขนาดนั้น
ครับ
ตีนควายเนาะ
ได้งอง
หา
หนึ่งควายเจ้า
ควายควายเนาะ
ไป
ควายเจ้า
ตุ๋นเรียบร้อยพร้อมยำ
เนี่ย
ครับ
อ่า
อ่าฮะฮะต้มแล้ว
ขอดูก่อนนะครับ
โอ้ตลาดใหญ่แต่แม่ไทยไม่แน่ๆ
เปื่อย
โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับเยอะแยะมากมาย
ปูนึ่งเดี๋ยว
ไปดูอะไรต่อ
ตีนปู โอ้โหหมูนักเนาะ
ครับ
หมูหมู
โอ้หมูนี่หลายเจ้าแล้วเนี่ย
มีน้ำจิ้มให้เรียบร้อย
ครับ โอ้มีปลาด้วยเนี่ย
หนุนหนุนหนุนตีนปูก็เล่น ป่าแม่น้ำอย่างเจ้านี่
ปลาน้ำเมืองเจ้า
น้ำเหมือง
น้ำเหมืองเจ้าคนเดียวครับเนี่ย
เช่าคนเดียวจอมเบสเจ้า
จอมเบสเนาะ
แต่กะเอียไปวันข่าวมามันใจ
ปูปูก็ชอบคนเดียวกะ
ครับ
ปูซื้อมาเจ้า
อ๋อครับขอบคุณครับ
ตีนปูใหญ่ๆเลย
เนาะ ดินปูเนาะ ปูอ่องก็มีนี่ ครับโอ้นักขนาดเนาะเนี่ยโอ้ เยอะมากเยอะมากครับ
อ้าวถ่ายเลย
ครับขอบคุณครับ <laughs> นักขนาดเนาะ
เจ้า
ครับ
มาแอลได้ อยู่อำเภอดอยสะเก็ดบ่ได้
ใช่ขอบคุณครับ
บอกไก่ ห่างจากอำเภอดอยสะเก็ดสัก สิบห้านาทีนะ
อ่ะ
ปลาพูดปลาเพ่ ปลาเพ่
ขนม
ฟ้า
ครับ
เอ็นต้มแซ่บมีค่ะ
อ๋องัวนึ่ง
มีงัวนึ่ง มีเอ็นต้มแซ่บ มีจิ้งงัวน้อย
ครับ
เอาไปนึ่งไปย่างฮกก็มี
เกิด
อันนี้ฮกเกิด
งบเกิดใหม่
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แซ่บๆเลยป่าสดๆเลย
ปลาก็เยอะตัวใหญ่ด้วย
โอ้ไก่เมือง
ไก่
ตัวละร้อย
ตัวละร้อยห้าสิบ อ่าดูซิว่าเราจะซื้ออะไรไปทำอาหาร
ไก่หมดเจ้า ไก่บ้านนะเจ้า
ครับ
ไก่บ้านเจ้า
การคึกคักกว่าที่คิดนะมันจะขยายกว้างขึ้นหรือเปล่า เนาะ ครับ ไส้กรอกอีสานปลาหมึกย่างครับ ครับ ป่ะ
ไส้กรอกก็มีฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าละเริ่มอะ โอ้มีกบ
เดินดูเรื่อยนะครับ
กว้างหน่อแล้วเหรอพุทธว่า เต็มปุ่นอะ
กว้างเหมือนกันเนาะ
กบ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 
เออไปดูกบไปป่ะ
ยำต้มยำกบ สนใจไหมต้มยำกบ
เผาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เผาพร้อมยำ
โอ้ตัวใหญ่กันเนี่ย
อืม
สี่สิบสี่สิบห้า
พร้อมยำตัวลากอะเจ้า อ๋อเผามาให้เรียบร้อย
ครับ
กบ คิดก่อน
ดูซิว่าคุณนกเอี้ยงจะจัดอะไรเอ่ย
โอ้แม่มาให้สอบขนาดนั้น
<laughs> ครับ นี่อะไรตะกร้า จักสาน ครับ
เข้ากะ มันต่างนี้เนาะที่เรามีมัน รูรู แมงมันเข้าได้
เอาไหม น่าสน
อันนี้มันตันนี่นะเนี่ย
กี่บาทเลย อ๋อปรุงอาหาร
โอ้งามงามนะอันตรายค่ะนี่ ร้อยเดียวนะคะ
ร้อยเดียว
พวกอาหาร
ครบอาหารร้อยเดียว
กัน ร้อยเดียวเจ้า
ฮะ
ใจ ที่ควบอาหารเนาะ อ่าเป็นแปลงตันร้อยเดียวร้อยเดียว
ครับ
ถูกถูก
แอบสนใจ ป่ะเดินดูอะไรอีก
อ่ะซอยนี้เราพอเหรอเราไปโซนของกินดีกว่า
ได้
วกไปโซนของกินซอยนู้น
ครับ ต้นกล้าผักต่างๆ
อ๋อ
อ่ะ
ลากลาดหลังข้างลาดเปิด
ลัด <laughs> หลังร้านตรงนี้ มีพริกแห้ง
แค่หอมแดงอ่ะ
ครับ อ่ะทะลุมาฝั่งนี้ดูอะไรเอ่ยครับ
เยอะมากเลยเนาะ โอ้มะม่วงก็มี
สองโลห้าสิบน้อง
คนเฒ่า
ราคาเดียวกัน
ครับ
หวานก็
เจ้า
คนนี้พุ่งไป
ได้นะกันน้องสองโลห้าสิบแล้วน้องมักบอกกล้วยกากะ
เอามะม่วงละ
บอกกล้วยของติดรวมได้นะกันละ เนี่ย
ซื้อคนเท่าเนาะ
ครับ
นี่ละเอา
อ่ะได้มะม่วงแล้วไปดูอะไรต่อครับ เดินกันเพลินๆเลยตลาดแห่งนี้ครับ
กบ กบปิ้งอบ
กบปิ้งอบ
นี่อบเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
เราใส่ยัดไส้แล้วเนาะ
ยัดไส้เรียบร้อยครับ
แอบจี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แอบมาช้อปปิ้งนี่
มาช้อปปิ้งแล้ววันนี้ปิ๊กบ้านแล้วนะ
ร้านเปิดก็ ไปไปมามาปุ่มปุ่มนี่
ไปไปมามา
เจ้า
โอ้เห็ด
ปลาน้อยนะ
เห็ดลมหรือเปล่า
ปลาช่อนน้อยก็มี
มันเรามันเรา
เฮ็ดลมมีอยู่เนาะ
ปลาน้อยเนาะ
เฮ็ดลม อะไรละ
ปลาน้อย
เฮ็ดเฮ็ดเหมยเฮ็ดเหมย
เจ้าเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด
เฮ็ดเหมย
ส้มก็มีฮะ
ครับ
แม่นนี่เฮ็ดส้มนี่เป็นเฮ็ดมะโป่งเฮ็ดส้มอ่ะ
โอ้ของกินนักขนาดนะ
ครับ ขนมก็มี
โอ้แบบนี้นะโหแบบนึง
มันนึ่ง
มันนึ่งเผือก
เผือกนึ่ง
เผือกนึ่งเจ้า
ครับมันหนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
เผือกคือใดเจ้าแม่แม่มาก
เจ้าบาทเจ้า
มีแต่ก็
ก่อยก็สามบาทก่อยนี่มันมันมีแล้วนะ
กล้อยกล้อยก๋อยมาทำข้าวก๋อย
เออ ครับ
หอย
ไม่ใช่ก่อยอูนะ
เอา
<laughs>
เอาเผือก
ถ้าก่อยอูมาก่อยตัวโจด
ไม่ก็
ครับ
นี่นี่
ของกินคนเฒ่าชอบกินเนาะ
อันนี้เจ้ามาหนูสิบบาทสบาทเจ้า
ซาวกระเจ้า
ครับ
สาวบาท
อ่า
อ่า
อ่าได้
ได้
ขอบคุณ
แล้ว
แล้ว
ครับ
ได้ละสองอย่างไป
นี่
ไปเนาะ
เดินดูอะไรอีก
ไปต่อไปต่อ
ครับ
เก้าบาทครับ
ขนมโคกห่อใบตอง
ขนมครก
เปิดเอาห่อใบตอง
ครับ
เอาอันนั้น
โอ้ <laughs> ครับโอ้
ไปเจ๊เออ
ครับขอบคุณครับ
หอมเลยคือว่า
<laughs> หอมๆเลย
ร้านอะไรอ่ะ
คน ได้เนาะ
สามสิบเจ้า
ขนมโคกห่อตอง
ดิ ลายตัว
ห่อตองเอามันเป็นธรรมชาติแล้ว
ครับผมครับ
โอ
มีบะมู่เลย
้นี่มะม่วงนี่
เดียวกันน่ะน่าจะเป็นได้อารมณ์
ซอกินยาขนาด
บาทเนี่ยบะมู่เนี่ย
เจ้า อายุมันได้ละ
เนี่ย
ครับ
อาจจะได้สิบบาทซื้อเนอะถ่ายรูปกันเด้อ
ครับเนี่ยได้ละมะม่วง
มะม่วง
สวยได้ละครับ
ไป เอาอุดหนุน
อ่ะอุดหนุนครับอุดหนุนสิบบาทครับ
การถ่ายรูปอุดหนุนนะแม่นะ
<laughs>
มากมากมากอารมณ์ดี
แม่เขา
อร่อย
บาทสิบบาท
กินคนบะเกาเนาะแม่เนาะ
ครับ
สิบบาทหากินยาก
ป่ะได้แล้ว
จิ้มเลยละ
เราตังทอนก่อน
มันจะเป็นบะมู่คล้ายๆเผือก
ทอนกันเจ้า
แต่ก็บัดใจเผือก
ตังทอนก่อนครับ
นั่น
คล้ายๆกันแต่มันไม่ใจ
โอ้นี่คือ
จะอร่อย
หน่อไม้ฝรั่ง
อ่า
เขียงเพิ่นงามขนาดฮะ
เด็กกุ้งเจ้าเชียงไม้แดง
ไม่แดงเจ้าไม่แดง
อ่ะชิม
ชิมมะม่วงเป็นแก่นคำนี้นะ
ล้ำแล้วเนาะล้ำมันแน่น
อืมอร่อย
ครับ
เป็นธรรมชาติ
นั่นนั่น อืม
เขียง
ไม่ได้
สวยๆเลย
เขียง
ครับ
พวกมาเยอะๆได้ไปหมด
ฝากคุณเท่า แม่แดง จกกับแป้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมาเนอะ
เจ้า
ขนาดซุป
เนี่ยเนี่ยคนถ่ายรูปยก
ไม่น่ามันไปแบบหลายซอยด้วยนะพวกมาเนอะ
หนักไหม ครับ
ไปต้องเปลี่ยนเขียงที่บ้าน
แอบสนใจใช่ไหมอ่ะ ป่ะดูอะไรอีก
ผักปะนะ
โอ้โหนี่ไข่อะไรเนี่ย
ไทยอย่างเจ้าพุ่ง
ไข่ผึ้งอะ
นึ่งแล้วล่ะ
นึ่ง
นึ่งแล้วเนาะ
กินได้เลยเจ้า
เรียบร้อยกินได้เลย
ครับ
กินได้เลย
นึ่งแล้วกินได้เลย เห็ด
เฮ็ด
เห็ดยังมีอยู่เนี่ยครับ
มะขมก็มีฮะ ชาวบ้านเนี่ย มะขมหวานหวานเลยนะ
บะขม
บอกหวานหวาน
ก็คือขมนั่นเอง
ขมที่สุดในจักรวาล
ครับ นี่เมี่ยงอันนี้รถด่วนนะครับนี่
รถด่วนรถด่วน
ยอด
อ่า
ค่ะ
ด่วนก็ยังมีนะเจ้า
รถด่วน ครับ รถด่วนยังกระบอกไม้ไผ่เนาะ ครับ
มาตะเวนมาให้กำลัง
อ่ะดูตรงไหนอีก
แทบไข่
ป่ะ
แทบไข่ทอด
แคบไข่แคบไข่
ทอดลำ
ขีดละสามสิบห้า
ทอดลำลำ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สิบถุงค่ะ
แทบไข่
สวัสดีครับ
ลองชิมได้เด้อ
ลองจิ้มได้แทบไข่
ชิมฟรีได้เด้อ
โอ้ ยังมีหน่อเออนั่นอย่างอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูตรงไหนอีก
ใจกะ ไข่แคบไข่
<laughs>
เหมือนด้วงมะพร้าว
ครับ
ยังมีเฮ็ดเฮ็ดไข่อยู่นะ ผักหวานก็มีแล้วแฮะ
ผักหวาน
โอ้ผักหวานบ้านไงเจ้า
ผักหวาน
รสด่วน
บ้านก็แพะของหมดเดียวเนี่ย
เห็ดห้าหรือเห็ดไข่เนาะ
เฮ็ดห้า
ยังมีอยู่นะ
แม่นี่กันเนาะ
เฮ็ดห้า
ว้ายโลตะไดคะ
รถด่วนก็มีอันนี้กิโล
ที่ผ่านไป
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ผักหวานกล่องเจ้าสามกล่องห้าสิบเนี่ย
ชาวบาทชาวบาทฝั่งนู้นเห็น
แม่เอาอะเจ้าเอาหมดเนี่ย
ทำไส้อั่วน่ากินมากว้าวแกงหอยไส้อั่วก็น่ากินเนาะ
โอ้ใส่
อันนี้ อันนี้ส้มซาวบาทเจ้า
ครับ
เอาอย่างเนื้อเจ้านะ น่ากินขนาดเนาะ
เอาอย่างค่ะ
ไส้อั่วค่ะ
เอาเกียนดีเจ้า
เอาหนึ่งอัน แล้วแกงหอยก็มีเอามกอย่างเจ้านี่
อันนี้เขานึ่งไก่ข้าวคั่วเจ้า
อ๋อนึ่งไก่ข้าวคั่ว
ครับ
เนี่ยไส้อั่วเป็นทำงาม
นี่ส้มหมกค่ะ
สิบบาทเอง
ส้มหมกสิบบาทสิบบาทแอป
ซื้อเยอะเลยนะ
แอปเปิล
ครับ ไส้อั่วแล้วกินกันยามแรงครับ
ไประวังหน่อย
กี่อย่างละกี่บาทละ ถึงร้อยได้ยัง
มาถึงมดอ่ะ
<laughs> อ่ะดูซิว่าจะอยู่ในงบสามร้อยไหม ครับ
ของกินท้องถิ่นเนาะมันจะถูก
ใช่
ราคาย่อมเยา ไปรอนี่เสร็จแล้วออกมาบ่เนาะ
ได้
ฝั่งนู้นเนาะ
ไปดูข้างใน
มันหมี โอ้แคบหมูนี่เห็นลามคนลุ่ม
ครับ
แล้วลืม
สิบบาทสิบบาท
ว่าซื้อไปหมด เลือกเอา
สิบบาทสี่สิบบาทเนาะ
จิ้มได้นะเจ้า
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
ครับ
อันนี้ถึงไม่ต้อง ถึงครึ่งโลยัง
ยังยังมั้งเดี๋ยวก่อน
ชิ้นส้มหมู
เราชิม
ครับ เหมือนจะกว้างขึ้นเนาะ
ขยาย
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ
ใส่ไว้ได้ใส่ไว้ได้
ลูกชิ้น
แล้วแม่แล้วก็ใส่ไว้ให้เพื่อนบ่ได้
อ๋อ
ใส่จีวันนั้นนะจีอันนี้แล้วแบวันนั้น
หก
จิ้นเส้นจิ้นเศษแมน
ชิ้นเส้นชิ้นเศษ
ห้าบาทไกล
ครับ
ไปตุ๋นเนาะ
ครับ
ขี้เกียจ
ส่วนเครื่องใน
นะเขาเพิ่นปิ้งอันนี้สดๆเลยอ่ะอะไรอย่างก็ค่ะ
ข้าวควบ
ไห
นี่โครงการ
อันนี้เหมือนกันก็จะ
ย่างไฟ
อ่าคนละอย่างอันนี้ข้าวควบอันนี้น้ำหนังเจ้าคนละอย่างกับเจ้า
อ๋อ น้ำหนังไอ้น้ำหนังไปฝากคนเฒ่าหน่อยเหรอ
จ้าถุงละสาว
จากนางยังหน้า
สวัสด น้ำหนังกับข้าวควบคนละแบบนะ
นี่ เอาไปฝากคนเฒ่านี่จะเอาไข่ยำไข่ยำแล้วก็เอาข้าวจี้กิน
อ๋อคนเฒ่าชอบกิน
น่ะไปอีเลยซาวบะ
ซาวบาทเองได้ละอ่ะ
ข้าวคั่วเปิ้นบางเนาะ
ครับ
ที่เปิ้นปิ้งสดๆเลยอ่ะ
ใช่
สับสับสับ
ปิ้งเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ไป อ่ะ
เดินไม่หวานไม่ไหว
เห็ด ใช่
เดินบ่หวาดไม่ไหว
เห็ดหลายชนิด ใส่กรอกอีสาน
ใส่กรอกสามสิบค่ะ
ได้จะใช้ซื้อ
มือใหญ่เลย ไก่อบน้ำผึ้ง
ค่ะอบกันใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้ นี่ ครับโอ้โหขอดูหน่อยนะครับเนี่ย
ค่ะ
หอมๆเลยเนาะ ไก่อบน้ำผึ้ง ครับนี่น่ากินมากครับ ว้าว
เจ้า
สวัสดีครับ
ลูกไหนมานี่
ลูกมาให้เงิน
โอ้ไม่ให้เงิน
เออพอถึงวันละ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณเจ้านะครับ
ขายยังน่ะ
ใครวุ้นใครอย่างก็ใครพอดีน้ำใส่อย่างเนี้ย
ขึ้นต้นใดฮะ
ขายโทษดี
พอดีครัววุ้นตีเต้นว่ะ
เดี๋ยวไปแอลอุดหนุนเนอร์
ครับ
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเตียวมาหากะ
เดี๋ยวหาอาหารพอตั้งหลังมันแล้วเดี๋ยวก็นกอย่างไง
อ๋อ แม่ค้าดูเราครับดีใจ โอ้คึกคักคึกคัก อ่ะเกินสามร้อยยังครับคุณนกเอี้ยง
ยังเลยเจ้า
ยังเลยนะ
เหลือสักร้อยปลายเนี่ย
ครับ
ก็ซื้อยาคูมาแปดสิบบาท
อ่ะได้แล้ว
เดินต่อ
อ่ะไปดูอะไรอีกครับ
หลายซอยอยู่
แวะดูอะไรอีกมา
เนี่ยยังมีนักอยู่เนอะ
อ่าดู เมี่ยงก็ยังมีขายอยู่
จีกรุงก็มีเนื้อจีกรุง
ครับอ๋อจิกุง <laughs> ครับ
อันนี้เป็นเมี่ยงละลูกเคยกินไหมครับ
ครับ
ไม่หัก
<laughs>
อันนั้นก็ได้ตัวติกรรมนะ
ฝรั่งคนเมือง
อ่าคนเมืองคนเมือง
ครับปูอองนี่
เป็นการ
ปูออง
เขาก็ ยิงคนนี้เขาว่านั่นยัดต้อง
กบ ปิ้ง
เอาขวดยัดใส่
กบยัดไส้เนาะ ครับขอบคุณครับเนี่ยติดตามเราด้วยโอ้โห
ช่วงนี้ได้ติดตามอยู่ก็เดี๋ยวไปแม่ฮ่องสอนแล้วเนอะ
ครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับ ไกลละ
ติดตามเลย
ครับ
อุดหนุนอย่างดีฮะ
อุดหนุนอะไรดี
กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
ครับสิบบาทสิบบาทไม่แพงเนาะ
มีเนาะ
สิบห้าบาท ครับ
บาทสิบบาท
<laughs> มาขายทุกๆวันติดกะครับ วันติดอย่างเดียวเนาะ
อ๋อ ไอบี
อ๋อแล้วที่อื่นได้ขายไหมครับไม่ได้ขาย อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เอาพวกผมสีดำก็ได้เจ้า
ครับ <laughs>
โอเคตาได
อ๋อ
ออกต่างมดกันล้านนี่ละสามร้อย
<laughs> เนาะ อ่ะได้ละ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ่ะอุดหนุนครับ อุดหนุนคุณพี่นะติดตามเราครับดีใจครับ พาลูกสาวมาขายกิฟต์ช็อป
คนบ้านไหนเจ้านี่ คนแม่โป่ง
อืม
เอฟซีแม่โป่งก็น่าตะกี้อุ้ยน่ะก็โลดมาหา
ครับ
อ้าวมีแถมหนังมัดผมตัว
โอ้แถมให้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า ค่ะ
<laughs> ได้แล้วครับขายดีขายดีนะครับขอบคุณครับ
ขายเด็กขายเด็ก
<laughs> อ่ะเดินดูต่อ
ผู้หญิงผู้หญิง ได้มาแล้วจะ
ครบไปยังครบสามร้อยยัง
เลยเออมาได้นับเดี๋ยวไปนับทีหลังเจ้ายังเดินไปซุดเจ้า
อ่านับทีหลังเนาะ ครับ
เราไปฟังนู้นหนึ่งซอยนึง
ปาไปอีกซอยแล้วก็เดี๋ยวจะ เดินทางพักผ่อน
ยังไปได้ของหรือเปล่าเข้า
ครับ
ก็ได้ค่ะ
ข้าวแตน
ข้าวแตน
ราดน้ำอ้อย ครับ
จ้าชิมได้นะคะ
ครับ
ชิมได้ ขอบคุณค่ะ
ได้ละ
เหลืออีกซอยหนึ่งก่อนกลับเนาะ
ครับ ป่ะ น่าจะครบทุกซอยละ
ซอยเล็ก
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่
ปลาไหลตัวยักษ์
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้นากันเจ้านี่ เอาลูกนามาคะ
ใหญ่ขนาดนั้น
ว้าว
ครับ
ลอยเดียวตัวแบบผู้ ลอยสาว
ครับ
ตัวหลวง นานี่
อ๋อทำแล้วก็มีเนาะพร้อมทำอาหาร
พร้อม พร้อมทำอาหาร
ครับ ขอบคุณครับ
ซื้ออะไรไปฝากพ่อ
ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่าจะซื้ออะไร
พ่อแค่เนาะ ปลากดปลาไหล
ปลาลิ้มตัวใหญ่ปลาช่อนโอ้โหใหูญ่มาก
ปลาลิ้นปลาท
ครับ
ปลาช่อนยักษ์ มีทุกอย่าง
ครับ ปลาหลายชนิด
เจ้า
จิ้งหรีดก็มีนะ
ขอบคุณค่ะ มา มาแอลกันได้ม่วนขนาดของขายนัก
ครับก็ได้ของหลายอย่างนะ
ยิ่งเดินยิ่งเจอของแปลกของป่า
ครับ
เพิ่งนี่งามขนาดนี้
โอ้รังผึ้งสวย สวยเลยนะ
เอาอันไหน อะไรค่ะ ไปมก
หมูแดดเดียว
นอดิฟน่ะ
เจ้าขนมมาเจ้า
ขนมโตเกียว
ไส้เย็นไส้หวาน
ครับ แอบสนใจไหม
อันห้าบาทว่ะอ้าว
เอาไปเลย
เอาไหนเอาไส้นี่เนาะ ใบเตยหนึ่งอันนี้สองเจ้าเจ้าไส้กรอกปูอัดอย่างก็มีนะคะ
อ่ะอุดหนุนอุดหนุน นะครับ
ไส้มัสได ตอนนี้นี่ไส้หวาน เจ้า
เอาไหน
ใส่ให้พี่หน่อย สองอัน ใบเตยสองไส้ครีม
ใหญ่
อย่างละสอง อ๋ออย่างละสองค่ะ สาวบาทเนาะเจ้า
เอาแล้วมันก็ไปเตยสอง
จ้าไส้ครีมสอง โตเกียว ทำสดๆเลย
ได้แล้ว
เรามาเกินจิ้มหน้าร้านเนี่ยนะ
ไม่ยาวอ่ะ งาม
โอ้กรอบนอกนุ่มในเนาะ
งามสักใบ
อ๋อมัน
ก็เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ไปไหนเบ่ง
ชิม
งาม
อร่อย เจ้า
ครับใครดีใครดีนะครับ
เจ้า
อร่อยไหม
มันขนาด เนียน
ครับ ไปเดินต่อ
อืม หลับฝา หลับฝา ปะหนึ่งเดียว
โอ้
มาครับ
ชิ้นครับ
ไก่นึ่ง
อันนี้ไก่นึ่งเนาะอันนี้
นี่เนื้อย่าง
เนื้อย่างนะครับ
โชคดีนะครับ
น่ากินมาก
สี่สี่เลย
ครับ ครับ สุดซอยแล้วเนาะ
เอากระเทียมมาเจ้า โอ้นะใหญ่ๆมาได้มีเอา
<laughs>
เอาอะไรขนมเส้นนี่ก้า น้ำเงี้ยวน้ำยาไปที่เอาไก่เขียวหวานก็ นี่อย่างคะ
พะแนง
พะแนง
หวาน
พะแนงโอ้พะแนงน่ากินอ่ะกินกับ
น้ำเงี้ยวมีก็เจ้า
มีเจ้า
น้ำเงี้ยวถุงหนึ่งเจ้า
ครับ
นิ้วมีนาลูก
ไงน่ะ
อ๋อนี่ไง
โอ้มันจองเรียบร้อยน่ะสไลด์เจ้านี่
<laughs> มาเสร็จเรียบร้อยละ
สาวบาทเจ้า
อ๋อสาบาทสาบาท
ซาวบาทไม่แพงนะ
สิบบาทสิบบาท
ตลาดของไม่แพงงบ
เนี่ยเบา
แมน
สามร้อยได้หลายอย่าง
ล้ำล้ำ
ยังนี่มีเมนู
ครับ
<laughs> ใน ขอบคุณเจา
<laughs> ค้รับ ได้ยังได้แล้วเนาะไป ตัวยังซื้อ น้ำเงี้ยวไปแล้ว
ขนมของหวานโห อลังการตลาดนี้
ครับ
มีทุกอย่างให้ได้กินอาหารท้องถิ่นชาวบ้าน
ของหวานบ้านๆท้องถิ่น
ขนมตาบะคนัดเนาะ
ครับ
รังผึ้ง
อ่ะน่าจะสุดละป่ะ
รุดแล้วข้าวมัน โอ้ข้าวมัน
โอ้ข้าวมันน่ากิน
นวลๆเลยนะ อ่าเอาก่อน
ครับ ปัก แล้วกันเนาะเอาขาวๆเนาะ
เพิ่มสังขยาอีกห่อหนึ่งนะคะอ่ะเพิ่มสังขยาอีกห่อหนึ่ง
ขาวหนึ่งดำหนึ่ง
เอาห่าง
ข้างร้านข้าวมันก็จะมีลาบของกินสุกนะ
อันใดข้าวเหนียวดำเจ้า
ข้าวเหนียวดำอ่ะ
โอ้โหตำขนุน
กำลังห่อนั่นนะบะเป้าเจ้า
ครับ
เอาข้าวเหนียวดำมันเนี่ย
ข้าวเหนียวดำบะเป้า
นักขนาด
อ่า ฮะ
ของกินลายขนาด
เยอะอ้าว ขาวห่อดำห่อเนาะ
เจ้า
อ่ะแวะซื้อน้ำก่อนกลับ <laughs>
ชามะนาวสักแก้วเท่าไหร่เจ้า สิบบาทสิบบาท
สิบบาทสิบบาทนะ
ถูกถูก
ครับ ชามะนาวเนาะ
ดีฝนบะโต๊ะบอ
ตกตะกี้แล้วค่ะ
ตกกะกี้แล้วกัน
อ๋อตกแล้ว
แต่แม่กา แม่กานี่เตรียมหล่มมาแบบพร้อมลุยฝนไปเจ้าไปละ
<laughs> ครับ
ใครมาแอลใครเป็นคน Doisaket หรือคนที่อื่นแวะไก่อำเภอ Doisaket ก็แวะมาแอลได้นะเจ้าตี้บ้านแม่โป่งเนาะ
ครับ
ของกินเยอะมากวันอาทิตย์เจ้าประมาณบ่ายๆถึงค่ำๆเลย
ครับ
วันนี้ก็ได้ละ สามร้อย เกินนิดๆ
สามร้อยกันนิดๆนะจัดไป
เจาไปละค่ะ
คร้ับ
ทำบุญเท่านั้น